ยินดีต้อนรับเข้าสู่ พี เจ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ พี เจ Review ครับ ขอโทษ วันนี้อยู่กับเจ้านี้ครับ ผ่าเด็ค เอ่อ Dimension Police นะครับ ดูรอบก่อนก่อนดีกว่าเนาะ ทุกทีเราไปไวเกินเหตุ โอเค แล้วอันนี้เป็นภาค V ล้วนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า ถ้าอยากรู้แล้วว่าข้างในมีอะไรผมใส่อะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ อ่ะเกรดศูนย์แบบแรกที่เราใส่นะครับ เป็นเจ้านี่ตัวเริ่มตัวเริ่มให้ตัวเริ่มใส่เป็นตัวนี้ครับ หุ่นยนต์ต่างมิติไดยูชะไอ้ไดยูชะ ตัวนี้เป็นตัวเริ่มนะครับ โอเคใส่ตัวเริ่มหนึ่งใบ ประมาณนี้พอเห็นเนาะ ต่อไปไปเป็นคลีครับคลีเอาเป็นคลีตัวนี้ก่อนนะครับ หุ่นยนต์ต่างมิติ ไดแบททิ้ง ไดเบทเทิลเออ ไดแบททิ้งอะไรสักอย่างไอตัวเนี้ยไอรถคันนี้ครับเป็นคลีหมื่นสี่ใบ แล้วก็คลีอีกแบบหนึ่ง หุ่นยนต์ต่างหุ่นยนต์ต่างมิติได เซเซอร์เออนั่นแหละ ไดเซเซอร์ อีกสี่ใบนะครับผม คลิปแปดเลยนะทีนี้จะเน้นเป็นคลิกซะมากกว่า ต่อมาเป็น draw trigger เป็น draw พี จี ครับผมขอเรียกว่า draw พี จี แล้วกันนะ draw perfect guard อะ ไอ้นี่ใส่ไปเลยครับสี่ใบเพราะว่าเน้นแรง เพราะจะเน้นเป็นที่เกรดหนึ่งกับเกรดสองนะไอ้เกรดสามนะครับ ตัวต่อมาเป็น heal trigger เป็น Go Rescue นะครับ Go Rescue สี่ใบเป็นคลิปหมื่นเป็น trigger หมื่นทั้งหมดนะครับเป็น trigger ภาค V ทั้งหมดนะ อ่าเดี๋ยวเราไปต่อที่เกรดหนึ่งนะครับ เกรดสองเอ้ยเกรดศูนย์ก็จะมีประมาณประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราต่อที่เกรดหนึ่งนะ อ่ะเราต่อเกรดหนึ่งครับเกรดหนึ่งแบบเราใส่เป็น Commander Lawless นะครับ Lawrence Lawless ตรงนี้ หนึ่งใบนะครับ อ่ะ ต่อมาเป็น หุ่นยนต์ตามมิติได รันเนอร์นะครับ ไดรันเนอร์อันนี้ใส่สองใบนะ แล้วก็ต่อต่อมาเป็น Magic Trampolis Q นะครับ Q จัง เป็นผู้หญิงจริงใส่สี่ใบครับ ต่อมาอ่ะแบบสุดท้ายแรกของเกรดหนึ่ง หุ่นยนต์ตามมิติ ได เบรฟนะครับ อันนี้ใส่สี่ไปเลยครับประมาณนี้เนาะเกรดเกรดหนึ่งก็จะมีประมาณนี้ หนึ่งสองสี่สี่นะครับประมาณนี้เนาะเดี๋ยวเราไปต่อกันที่เกรดสองกันเลยนะครับ อ่ะเราไปต่อที่เกรดสองนะครับเกรดสองแบบแรกใส่เป็น Air Holding อันนี้ใส่สองใบนะครับ โอเค ไม่เมื่อกี้เห็นไหม โอเคครับประมาณนี้ก็จะเห็นเนาะแต่ผมต้องวางไว้อย่างนี้เพราะว่ามันมันไม่มีพื้นที่เนาะ อ่ะต่อมาเป็น Patterning ไอ้ Platinum S นะครับ เออเอาเรียกว่า S กันเนาะ อันนี้ใส่สีครับไกเวอร์ไกเวอร์ของเราใส่สีไปเลย แล้วก็ หุ่นยนต์ต่างมิติ ไดดราก้อน มังกรตรงไหนมันมันไม่ใช่มังกรนะที่ผมดูอ่ะมันเป็นนกนะแต่ชื่อชื่อว่าดราก้อนก็ช่างเถอะ อาเกรดสองก็จะมีประมาณนี้นะครับใส่ใส่ สองใบสี่ใบสี่ใบประมาณนี้เนาะเดี๋ยวเราไปต่อที่เกรดสามนะครับ อ่ะเกรดสามมุมขอพ่วง กิฟต์ด้วยกันนะครับ เกรดสามแบบแรกเราใส่เป็น หุ่นยนต์ต่างมิติ ไดเซรัสนะครับไดเซรัส ถ้าภาษาผมถ้าพวกผมเรียกกันก็เรียกว่าอาบาเรนเจอร์เนาะอาบาเรนโอสี่ใบนะครับตัวนี้ ตัวนี้ปั๊ม ปั๊มพลังดีพลังปั๊มพลังดีมาก combo ติดแย่ด้วย ต่อมาเป็น เจ้านี้ครับ หุ่นยนต์ต่างมิติ เอ้ยสุดยอดหุ่นยนต์ต่างมิติสิ ไดไคเซอร์ มันมันเออแต่ ตัวนี้ครับสี่ใบ สุดยอดหุ่นยนต์ต่างมิติ แล้วก็ตัวสุดท้ายเป็น สุดยอดหุ่นยนต์ต่างมิติ ขั้นสูงสุด เกรดไดยูชะ อันนี้ก็ใส่สี่เอ้ยเราบอกว่าอันนี้ใส่สี่ใบนะครับแล้วก็ไอตัวไอตัวอาบาเจอาบาเดนโอใส่สี่ใบเหมือนกันนะแล้วก็ตัวนี้ก็ใส่สี่ใบครับ Imaginary Gift Gift ของเราจะใส่เป็น Gift Force หนึ่งนะครับ จำนวน ใส่ Gift Force หนึ่งไปทั้งหมดแปดใบนะครับจะไม่มี Gift สองนะอย่างเงี้ยเพราะว่า deck นี้จะเน้นปั๊มพลัง ไม่เน้นบวกคลีเนาะเพราะว่าคลีเรามีอยู่แล้วแปดใบไง โอเคครับสำหรับคลิปนี้ถ้าเพื่อนชอบคลิปแนวนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ